สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง ยีราแสงโคตรมาซึ่งวันนี้มีแขกรับเชิญด้วยยู
เย้สวัสดีครับ
โอ้
แต่แป๊บนึง
ทุกนี้จะมาเล่นสีสัมมันสามกันครับ แต่
ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า มีเราอยู่สองคนโชว์ให้ดูเลย
นี่ครับ สองคน
เดี๋ยวปรับให้เป็นเหมือนคอมก่อน โอเค
เฮ้ยไอด้านี่มันเมียไอ้นั่นนี่หว่า
มาแล้ว
ผมก็ปรับให้เป็นเหมือนคอมนะ ผมจะสอนวิธีกดหนึ่ง กดไปที่ V ตัว V หน้าสอง
เรดิโอนะ
นี่นะครับกดตัวท้ายเนี่ยแค่สาม
ไอด้าเมียไอ้อะไรวะ
แล้วก็อย่างเงี้ยนะแค่ผมเป็นคอมแล้ว
เขาสองคนพี่น้องอ่ะ
ไหนใครสอนคะ
ก๊อฟไหม ก๊อฟไหมเมียไอ้ไหม
คุณบอส
บอส บอสเกมเมอร์ทู
ตัดไม้ วิธีแรกใครๆก็รู้
ว่าตัดไม้ถ้าเปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปรับให้เป็นลูกศรก่อนครับ
เป็น survival แม่พ่อเรียก
เออ อะไรมึงวะ
จุ๊บไปรับไปรับ
โอเคครับผมปรับเป็นลูกศรได้แล้ว โอ้
ใครโทรมา
ชกชกเอ้ย ชกชกตู้
เหรอ
มาแค่หนึ่งแล้วจงตาเธอ จะไรสัตว์ กูช่วยลอย
แต่ไม่ต้องทำไม่นี่เด้อ
อะ
ไม่ต้องทำตัวค้าเขาทำมาแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องทำบ้านไง
ตัวครับเออไปตัดไม้ดีกว่าเดี๋ยวเขาทำขวาน
ทำบ้านเลยเด้อ
เขาให้ขวานไปแล้วนะ อืมคืออาแตมเอาขวานไหม
เอาเอามา
เอาหล่นมาอันนึง
ทิ้งอย่างรวดเร็วนะ
เดี๋ยวทำปิกแอคก่อน
ขุดอย่างรวดเร็ว ได้ข่าวว่าเขาใช้ไม้สติ๊กแล้วขุดเร็วนะเนี่ย ยึบ
เร็ว
ปึ๊บหมด
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเอ้ย ตัวไม่ถึง ตัวผมเตี้ยเกินใช่ไหม เบลไป เอาไป ไม้เนี่ย เอาไม้มาเนี่ย
เอาสิเอามา
อยู่ข้างหลังอะ หันหลังแบบแอนิเมชัน
วินวอล์ก
กินข้าวถึงจะนอนเดี๋ยวจะกินยาแล้ว
จะทำอะไร เอาลุงนะ ลุงรอก่อนเด้อ
เออ เออ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แกแกแก
เท่งโหน่งวิทยาคมวันนี้พบกับพริตตี้เงินล้านสุดแซ่บคุณแย้นนทพร
ลอง
ลีลาการสวมบทเป็นพ่อค้าและลูกค้าสุดกวน
ใครอุดวะ ผมมองไม่เห็นเลยดิเด้อ
เนี่ย
อย่าอุดดิเดี๋ยวเขาไม่เล่นแล้วเนี่ย
เอาเร็ว
ถ้าครึ่งลูกนี่ประมาณสามพัน
เอาเลย
ผมให้สี่พันแต่ผมขอแบบจืดแบบน้ำเปล่า จะพักไว้เลย
จะทำขวานหินให้
มันรู้ได้ไงวะ เราจะเอาต้นโอ๊กไปปลูกที่บ้านแล้วด้วย จึ๊บ ไม่มีใครกดติดตามเลยสักคน มีแค่สองคนเอง เดี๋ยวต่อไปมันก็เพิ่มนะ โอ้ทีหลังแล้วกัน คำที่หลังดังกว่า
ไม่มีไม่มีไม่มียังไงก็ไม่ แต่ที่นี่เรามีทุกวิชา วันนี้การเรียนวันนี้เรา
เบล ดาบหินหน่อย ไม่ใช่ ขวานหิน
ทำให้แป๊บนึง เอาดาบก่อนไหม
เอาก่อน เอาก่อน
เอาดาบเอาไป
แลกกล่องไม้ยี่สิบสามอัน
ไปเอาดาบตรงนู้น
เสือญี่ปุ่นให้กินเสืออะไรเสือร้องไห้
ขออีก
อะไรอีกอะ
ขวาน
อ๋อได้รอก่อน อ่ะขวานเอาไปแยกด้วย
ไปละ บ้านเรา ค่อยพัฒนาจากกากไปเทพ
ดีละ
ไข่ดาวใส่
เอาทำบ้านหินกันเถอะหรือไม้ดิเอา
บ้านไม้ก่อน
ทำไมเนี่ยมาขุดให้กูเลยนะ กูไม่มีอะไรเลย
จากกาก ไปเทพ
งั้นจากกากไปเทพจริงแล้วล่ะ
ใช่
เอาบ้านไม้ก่อนเนาะ
ใช่บ้านไม้ก่อน
ไม้เยอะมากตอนนี้ ต้องขุดไม้ให้เยอะๆทำตรงไหนดีอะ
แถวๆที่โล่งๆอ่ะ
เอาตรงนี้ดีกว่าไหม ตรงนี้แล้วก็ได้โอเค
มันโล่งปะล่ะแถวนู้นอ่ะ
มันโล่ง
ถ้าเราได้หินแล้วเราค่อยพัฒนาบ้านอ่ะ
วันนี้ครับนักเรียนแลกเปลี่ยนนะครับ อยากจะมาคุยกันเรื่องตลาด
เอาน้ำไม้ไปเลยยี่สิบแปดอัน
โอ้เยอะมาก
เมาดิ
เป็นผู้บริหารตลาดได้แล้ว
เอาไปสิ
หญิงแยะนมสะพร
นนสะพรจำ
นมสะพร
นนอย่าทะลึ่งนะรายการนี้ อย่าไม่กดติดตามเลยนะ
นมสะพร
ไม่กดติดตามดีกว่าเพราะกูยังไม่ได้กดติดตาม
โอ้
ก็จะ ตกน้ำ เอาอะไรมาอุดที
โอเค อดใช่ไหม
ตรงนี้แต่
อืม
มีดินไหม
พ่อเจ้ายัง เดี๋ยวไก่มาให้ชิ้นนึงไก่ขาวชิ้นนึง
เอาดินไม่ใช่เห็ด
โห
เอา
เอาพวกขุดมาดิ
เอาดิน หินก็ได้นี่ไงดิน
พวกขุดมาดิ
ดินก็มีนี่หว่าแปดอัน
พวกขุดอ่ะ
พวกคุณให้แล้วไม่ใช่หรอ
พวกขุดดินน่ะ
อ๋อไม่ต้องแล้วได้แล้ว
เบล นี่ฟัง เดี๋ยวเลิกเล่นนะ แล้วเดี๋ยวเข้าไปนอนข้างในเบลนอนข้างบนแม่นอนกับแตมข้างล่างนะ
แล้วไหน
ข้างใน รู้เรื่องไหมแตมแล้วห้ามเล่นอีกแล้วนะ
อ๋อเอาทำบ้านผิดทรง ไม่เป็นไรนั้นทรงสไตล์แบบเกาหลีเลยนะ ทำอะไรก็ได้หนูโตแล้ว สไตล์ทำอะไรก็ได้หนูโตแล้ว นะคะ
ใช่โตแล้วทำอะไรก็ได้
หาทางเข้าไปทางนี้ก็แล้วกัน
ข้าวข้าวต้องมาว่าเรื่องยาวแล้ว ทำทีเดียว
อ่ะ จึ๊บ เอาไปทำสวนแถวเนี้ย
ขาวกินข้าวเนี่ย
ขุดทรายมาด้วยก็ได้นะ
แถวบ้านเองเอาไว้ทำสวน แถวเนี้ยเอาไว้ทำสวน
ไม่ยากตรงนั้นเองขุดทรายมาแล้วใช่ไหม อุ้ยมันจะมืดแล้วอ่ะ
ตายไปแล้ว
อ่ะพ่ออ่ะ
ต้องรีบแล้ว
ซีดทิ้งไป เฮ้ยซีดเอาด้วยเอาซีดเอาด้วย
โอ้ไปเถอะไปเถอะมันเป็นชิ้นเอาไปเลยขาวขาวไม่เป็นไรเหลือเดี๋ยวเบลกิน
จะปลูกต้นไม้
ฮะ
ขาวมันไม่เอาแล้วขาวมันมีแล้วมันมีคนละชิ้นอ่ะ
จึ๊ก
เออเหลือก็ไว้น้องเบลอะ
เก็บ
แป๊บนึง
เก็บ จึ๊บ จับปั๊บ ปั๊มปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ขั้นแรกก็คือตุปลูกสวน
เออเอาความจริงเนี่ย สิ่งรอบกายเราเนี่ย
จุบจุบจุบเอา ตอนกลางคืนนี่ผ่าซีดเร็ว
ว่าพ่อ
ในบ้านเต็มเลยเนี่ยหญ้าไม่มาขุดบ้างวะ
น้ำพอไหมเนี่ย กินไปเลยกินไปเลย กินทีเดียว เย้นี่ว่ะ
เอาพื้นเป็นไม้ไหม โกงท็อตก่อนไหม
เอาเอาซีดไปดิ ไม่ต้องโกง
easy ไหม
easy ก็ได้นะ
easy easy
นี่
normal ดีกว่า
เดี๋ยวพ่อว่า
โอเค
เลิกเล่นไปเอาหนมมานั่งกินกันไป เดี๋ยวเข้ามานอนจะได้นั่น ไม่ต้องเอาเข้ามาเลยแท็บลงแท็บเล็ต นอนพร้อมกันเลย
น้ำเบียร์ดูการ์ตูนได้นะ
ได้ใช่ไหมแต้มออกเลยนะ
พ่อไม่ให้ดูดิถ้าดูแล้วแม่ก็นอนนอกไปก็นอนข้างในไป
เอาพ่อแม่ดูไหม
เดี๋ยว ดูได้แต่แยกกันนะ
เอา
แต้มอยู่ข้างล่างเดี๋ยวอยู่ข้างบน
ก็ใช่ไง
โอ้โอเค
เอาโอเคจำก็ดูได้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับคลิปหน้า